สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ อันนี้เราจะมาดูดวงรายวันกันนะคะ ดวงความรักการงานการเงินสุขภาพค่ะ เป็นคิวของวันพุธกันแล้วนะคะ โอเคนะคะ เรามาขอพลังงานของวันพุธกันนะคะ เราขอดูความรักนะคะ เราจะเน้นที่ความรักนะคะ ความรักแล้วก็การงานการเงินสุขภาพเห็นอะไรเราจะเตือนนะคะ โอเค มาขอเลยค่ะ5ใบนะ8ไม้ค่ะ2เหรียญหมุนเงิน <laughs> หมุนแบบชนิดที่ The Emperor ค่ะ หมุนเงินนะคะ หมุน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 เงินค่ะ The Temperance นะ มีการเปลี่ยนแปลงได้โยกย้ายอะไรสักอย่างไหมคะ6เหรียญค่ะ คุณวันพุธบอกว่าฉันไม่เน้นความรักเลยอ่ะฉันเน้นการงานการเงินของฉันมากกว่าตอนเนี้ย <laughs> นะคะ คุณพุธค่ะ คุณพุธบอกว่าความรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เงินค่ะ ฉันหมุนเงิน ฉันหาเงิน ฉันอยากได้เงินนะ ฉันต้องการเงิน ฉันอยากจะเอาเงินมาทำอะไรสักอย่างนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า The Emperor บอกว่าคุณเป็นคนที่เป็นคนที่ใจดีค่ะ ใจดี แล้วก็เป็นคนที่ <laughs> ใครอยู่ใกล้ก็รักด้วยความอบอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี สถานะ ไม่ว่าถ้าเป็น ธุรกิจเป็นการงานก็เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ เป็นคนที่มีอำนาจชื่อเสียง มีเกียรติยศนะคะ เป็นคนที่ดูอบอุ่นเลยทีเดียวนะ เป็นคนที่ใจดีค่ะ แต่ ก็เป็นคนที่หยิ่งทะนงในจุดของตัวเองพอสมควรนะเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักศักดิ์ศรีของตัวเองพอสมควรนะ อย่าได้มาก้าวล้ำศักดิ์ศรีชั้นอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ การงานของคุณอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนถ่าย หรือว่าคุณอาจจะได้เปลี่ยนถ่ายที่อยู่อาศัยหรือการงานการเงินของคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ แล้วก็คุณจะหมุนเงินนะ หมุนไอ้ตัวนั้นมาใส่ตรงนี้ หมุนไอ้ตัวนี้ไปใส่ตรงนั้น หมุนไม่ทันค่ะ <laughs> นะคะ จะมีอาการหมุนไม่ทันอยู่บ้างนะ แต่ก็ไปได้ค่ะ จากเธอคุณตอนนี้คุณต้องการเหมือนกับว่าอยากจะได้เงิน รอเงินจากที่ใดตรงใดตรงหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่คุณก็ประสบความสำเร็จค่ะ ในการทำงานและก็การหาเงินของคุณนะทำได้ค่ะ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวก็ได้นะ มันจะประสบความสำเร็จอยู่ในระยะหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้สวยงามมากมายขนาดนั้นนะคะ คุณใจเย็นๆนะคะ รอเงินสิ รอจากตรงไหนคะ รอเงิน <laughs> เนี่ยเขาบอกว่ารอการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ รอการแบ่งเงินแบ่งมาจากทางไหนสักที่นะคะ อาจจะทำเรื่องกู้เงินไว้อะไรสักอย่างหรือเปล่านะ รอการเงินค่ะ คนพุธนะคะ คนวันพุธเป็นคนที่ เขาเรียกว่าทายวันพุธทายคำพูดเจรจานะคะ เป็นคนที่พูดจาดีค่ะ เป็นคนที่พูดดีแต่อย่าให้ได้โกรธนะ ไม่ได้โวยวายไม่ได้ด่าอะไรหรอกค่ะ แต่เป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นคนที่มีอัธยาศัยในการพูดค่ะนะ แล้วก็อย่าให้คนวันพุธโกรธนะคะ ถ้าคนวันพุธโกรธค่ะ ไม่ด่าหรอกเงียบนะคะ <laughs> เงียบค่ะ ถ้าจะพูดก็พูดแค่ไม่กี่คำนะ โอเค มาขอดูคนรักที่มีประเด็นของคุณหน่อย เพราะคนรักคุณวันพุธบอกว่า ความรักฉันไม่ยุ่งมุ่งแต่งานนะ ฉะนั้นแล้วขอดูคนรักของคุณหน่อยนะว่า คนรักคุณเป็นยังไงนะ ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ คุณวันพุธอ่ะ ไม่เอาความรักไม่ได้อะไรกับเขามากนะ โอเค คนรักบอกว่า10เหรียญค่ะ Queen of Wands ค่ะ8ถ้วยค่ะ The Hangman ค่ะ1ถ้วยค่ะ คนรักของคุณบอกว่า ตอนนี้ในความสุขของฉันในครอบครัวของฉันฉันมีความสุขดีนะมีความสุขค่ะ เขาไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ แล้วก็นั่งเป็นราชินีถือไม้อยู่ตรงเนี้ยสุขุมนุ่มลึกนะคะ ใจเย็นใจดีนะคะ นะ เป็นคนที่คนรักของคุณเขาเป็นคนที่ ใจเย็น ใจดี สุขุม นิ่งๆแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีความคิดชาญฉลาดด้วยนะคะ เขาอยู่ในครอบครัวที่มีความสุขนะคะพบพร้อมเพียบพร้อมเงินทองเขามีความสุข happy ค่ะเขาได้เสียใจอะไรเดินจากอะไรมาก็ไม่รู้นะ มีการเสียใจเดินจากอะไรมาสักอย่างหนึ่งในเรื่องราวของเขานะคะ แล้วก็ตอนนี้ด้วยความที่ว่าเขาอะ ได้นิ่งๆและได้แฝนห้อยอยู่อย่างนั้นอะคือนิ่ง ดูสถานการณ์อย่างเดียวรู้ทุกเรื่องแต่ไม่ลงมามือไม่ลงมือมาทำอะไรสักอย่าง รู้ทุกเรื่องค่ะ แต่นิ่งดูสถานการณ์ไป นะคะ ว่าอะไรจะเป็นยังไงอะไรจะเกิดยังไงก็ช่างเขาเริ่มต้นในเรื่องราวความรักแล้วค่ะเขาเริ่มต้นเรื่องราวความรักและเรื่องการงานของเขานะคะ เรื่องความรักเรื่องการเงินของเขาเขาเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะเขาไม่ได้อะไรเรื่องราวกับความรักมากนะเหมือนเขาเสียใจเรื่องราวกับความรักอะไรมาสักอย่างเขาได้เดินถอยมาแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็เลยนิ่งๆอยู่กับที่นะคะ แฝงตัวรู้ทุกเรื่องค่ะ รู้ทุกเรื่องที่เป็นปัญหาเรื่องราวแต่เขาก็เงียบๆนิ่งๆนะคะดูความรักรู้สึกว่าความรักของคุณวันพุธนะจะไม่หวือหวา จะนิ่งๆเงียบๆอยู่ใครอยู่มันนะแล้วก็ คนรักของคุณก็เขาก็นิ่งๆเงียบๆเหมือนกันเขาก็ไม่อะไรยังไงนะคะเหมือนพวกคุณอยู่กันแบบเขาเรียกว่า ไลฟ์สไตล์ใครไลฟ์สไตล์มันอะอยู่ใครอยู่มันอะแต่ก็ เหมือนกับคุณพากันเน้นกันเรื่องการทำงานกันมากกว่านะ ในความรักของคุณคนรักของคุณเขาก็บอกว่าเขาก็มีความสุขดี ไม่ได้มีอะไรที่แบบ มาปั่นหัวเขาให้เขาวุ่นวายอะไรได้อะเหมือนเขาอาจจะเห็นคุณพุทธทำงาน คุณพุทธหาเงิน คุณพุทธหมุนเงินไปอะไรเงี้ย คนรักของคุณเขาก็นิ่งๆ ก็ดู ก็เขาก็มีความสุขดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องราวของความรักนะ เราดูตามไพ่นะคะ ใครจะมีประเด็นนอกเหนือจากนี้เราไม่รู้นะ แต่ตามไพ่ออกมาก็ประมาณเนี้ย คือไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายค่ะ ก็มีบางเรื่องแต่บางเรื่องที่เขารู้อยู่ในใจเขาเงียบนะ คนรักของคุณเขาเงียบเขานิ่งเขาไม่อะไรยังไงเลยเขาเฉยๆนะคะ เขาก็บอกเขาอยู่ตรงนี้เขาก็มีความสุขดีนะเขาไม่ได้เป็นอะไรนะคะ โอเค เรามาขอดูอนาคตหน่อยในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ มา ขอดูหน่อย Knight of Swords นะคะ Queen of Swords เอ๋ The Lover 9ถ้วยนะคะ และ Knight of Pentacles ก็คือคุณสองคนรักกันนะ คุณพุธกับคนรัก คุณสองคนรักกันค่ะ The Lover ขึ้นตรงกลางเลย เนี่ย คุณสองคนรักกันค่ะ สุขุมนุ่มนิ่งนะคะ อีกคนก็ถ้ามีอะไรมาเตรียมพร้อมค่ะ ลุยได้สู้ได้ค่ะนะคะ คุณสองคนอยู่ในจุดที่มีความพร้อมในระยะหนึ่งแล้ว ทั้งเรื่องการงาน เรื่องความรักนะคะ เรื่องการเงิน คุณทั้งคู่อยู่ในสถานะที่พอสมควรนะคะ นิ่งๆได้ค่ะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะ ไม่ได้ทุกข์ใจอะไรมากมายอยู่ได้ เย็นได้มีความสุขได้ในแบบของคุณทั้งคู่นะคะ แล้วก็ ยังมีความรักให้กันที่ดี ไม่มีปัญหาในเรื่องราวของความรักค่ะ แล้วก็ Knight of Pentacles ก็บอกว่า คุณกับคนรักของคุณก็คือตอนนี้ก็มุ่งหาเงินค่ะ มุ่งอยากจะทำงานหาเงินกันนะ ไม่ได้มีอะไรที่ไปหนักหน่วงในเรื่องราวอะไรมากมายนะคะ แค่สิ่งปัญหาของคุณพุทธก็คือหมุนเงินค่ะ หมุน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 เงิน ต้องการรอเงินนะคะ ส่วนสุขภาพ ก็คือระวังเรื่อง การยกของหนักเหมือนเดิมนะคะ ระวังเรื่องขา อาจจะมีเจ็บปวดขาประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรจะเห็นแต่การ ยกของปวดขา ปวดข้อนะคะ ประมาณนั้นมานอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ส่วนการเงินก็หมุนเงินค่ะ หมุนเงินหมุนเงินนะ สุขภาพไม่มีอะไรมากค่ะ แค่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีมีดบาดบ้างนิดนึง เพราะความเขาเรียกว่าทำอะไรเร็วๆ ไม่ได้ระวังตัวเอง อาจจะมีของมีคมทิ่มได้บาดได้นะคะ ให้ระวังตรงนั้นเพราะคุณชอบทำอะไรเร็วๆทำแบบเขาเรียกว่า คุณพุทธจะชอบทำอะไรทำเร็วๆ แล้วก็แบบไม่ระวังอ่ะ ปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักไปอย่างเงี้ยไปแล้วก็ไม่ได้ดูหรอกว่าอะไรอยู่ตรงไหน เดินไปเหยียบไป ประมาณนั้นนะคะ ให้ดูแลตัวเองด้วยนะคุณพุธ นะคะ ระวังแค่เรื่องนั้นอย่างเดียว ส่วนเรื่องเงินก็เดี๋ยวก็มีเงินมาให้คุณค่ะ คุณรอเงินอะรอการเงินนะคะ รอเดี๋ยวก็เงินก็มานะ เดี๋ยวก็ได้ตังค์เดี๋ยวก็หมุนได้ค่ะ คุณหมุนได้เพราะคุณเป็น The Emperor คุณเก่งไพ่ The Emperor เป็นไพ่ราชา เป็นไพ่ใหญ่กษัตริย์ใหญ่ในไพ่นะคะ ฉะนั้นแล้ว คุณเก่งค่ะ คุณหมุนได้นะคะ คุณสวยค่ะ โอเค ของคุณวันพุธนะคะ ในเดือนสิงหาคมประมาณนี้เนาะในเรื่องราวของความรักการงานการเงินของคุณนะคะ ส่วนไพ่นะคะเป็น vice versa ได้นะสลับตัวตนได้ค่ะ แล้วก็เป็น general reading นะคะ ดูดวงโดยรวมไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูไพ่ให้เป็น guideline แนวนำทางนะคะ อย่าไปยึดติดแล้วก็อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะ ดูไพ่ดูเป็นขำๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาที่ 0884531019 ค่ะ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทั้ง คอมเมนต์นะคะ กดไลค์ยอดไลค์ยอดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านจริงๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ